ในตอนที่หนึ่งเราได้รู้ถึงหลักในการดูแลโรงอาหารให้สะอาดและปลอดภัยกันไปแล้ว ยังจำกันได้ไหมคะ ว่าหลักในการดูแลความสะอาดของโรงอาหารให้ปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า จะต้องทำความสะอาดด้วยความถี่ที่เหมาะสม เลือกใช้น้ำยาทำความสะอาดที่มีประสิทธิภาพ และทิ้งขยะให้ถูกที่และถูกประเภทด้วย ต่อไปในตอนที่สองนี้ เราจะมารู้จักวิธีการดูแลความสะอาดส่วนบุคคล เพื่อป้องกันเชื้อโรคโควิด สิบเก้า กันค่ะโดยเริ่มจากการจัดการพื้นที่ในโรงอาหาร ควรจัดที่นั่งให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร และจัดให้มีการเหลื่อมเวลาในการรับประทานอาหารกลางวัน เพื่อลดความแออัดของจำนวนคนในโรงอาหาร สำหรับบุคคลที่อยู่ในบริเวณโรงอาหารก็ควรปฏิบัติตนให้ถูกสุขลักษณะอย่างเคร่งครัดด้วยเช่นกันดังนี้สำหรับคุณครูที่จำเป็นต้องตักอาหารกลางวันให้เด็กนักเรียน ควรแต่งกายให้ถูกสุขลักษณะ รวบผมสวมหมวกคลุมผม สวมใส่ผ้ากันเปื้อน ถุงมือ และสวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอ สำหรับเด็กนักเรียนควรแต่งกายให้สะอาดเรียบร้อย สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา โดยเว้นระยะห่างการเดินด้วย ในกรณีที่เด็กนักเรียนต้องหยิบจับอาหารด้วยตนเอง คุณครูควรเตรียมที่ตักหรือที่คีบอาหาร และถุงมือไว้ให้ และในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่ควรให้เด็กตักอาหารด้วยตนเองหากเป็นไปได้ควรให้เด็กใช้อุปกรณ์ของใช้ส่วนตัว เช่นแก้วน้ำ ช้อนส้อมของตนเองอยู่เสมอ และควรหลีกเลี่ยงการพูดคุยกันในระหว่างรับประทานอาหาร สำหรับแม่ครัวจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแต่งกายให้ถูกสุขลักษณะ ควรรวบผม สวมหมวกคลุมผม แต่งกายมิดชิด โดยสวมเสื้อที่มีแขน และสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา และต้องไม่ลืมสวมถุงมือทุกครั้งที่ตักอาหารให้กับนักเรียนโดยหลีกเลี่ยงการสัมผัสตา จมูก หรือปาก ระหว่างที่กำลังตักอาหาร โดยทุกๆคนต้องหมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้ครบทั้ง เจ็ด ขั้นตอน อย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีเนื่องจากการล้างมือด้วยสบู่นั้นจะมีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อโรคได้ดีกว่าการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เพราะสบู่สามารถจัดการกับไขมันที่เป็นเกราะป้องกันของไวรัสได้เป็นอย่างดี ส่วนเจลแอลกอฮอล์จะมีข้อจำกัด หากมือเปียก ถูกน้ำหรือมีเหงื่อ ประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อไวรัสก็จะลดลง เพราะฉะนั้นการล้างมือด้วยสบู่จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ช่วยในการกำจัดเชื้อโรคในมือของเราได้ซึ่งทุกๆคนควรล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารทุกครั้ง หรือหลังใช้ห้องน้ำ หลังไอ จาม หรือหลังสัมผัสจุดเสี่ยงที่มีผู้ใช้งานร่วมกัน โดยจากคำแนะนำด้านสุขอนามัยส่วนบุคคล และด้านการปฏิบัติตนในโรงอาหารเหล่านี้ สามารถสรุปสั้นๆเป็นข้อปฏิบัติให้จำง่ายได้ดังนี้ สำหรับคุณครูหรือแม่ครัวที่ต้องสัมผัสอาหาร หนึ่ง แต่งกายให้มิดชิด รวบผม ใส่หมวก ผ้ากันเปื้อน ถุงมือ สอง สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา สาม ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ก่อนและหลังบริการอาหารให้กับเด็กนักเรียน สี่ หลีกเลี่ยงการสัมผัส ตา หู จมูก ปาก ขณะสัมผัสหรือประกอบอาหาร สำหรับนักเรียน หนึ่ง สวมใส่หน้ากากอนามัย สอง พกพาอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัว เช่น แก้วน้ำ ช้อนส้อม สาม หลีกเลี่ยงการพูดคุยกันขณะรับประทานอาหาร สี่ ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ก่อนและหลังรับประทานอาหารทุกครั้ง เพียงหลักการง่ายๆเหล่านี้ หากทุกคนร่วมมือกันปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัด ก็สามารถเปลี่ยนพื้นที่โรงอาหารให้กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยได้แล้ว